สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะวันนี้เราจะมากินขนมจีนค่ะขนมจีนกับอันนี้นึกอยากมากเลย ขนมจีนแกงไก่หน่อไม้ดองค่ะ แกงเองเมื่อกี้นี้ เผ็ดๆเลยค่ะ พาลูกไปว่ายน้ำไปเรียนว่ายน้ำเพิ่งเรียนวันแรกหิว มาก นั่งไปก็หิวไป ควันร้อนๆเลยจะกินได้ไหมเนี่ยเพื่อนๆค่ะ เผ็ดๆร้อนๆตายสละมัง มาจ้ามากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ หืม ดี อร่อย อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ เบาๆลูก กระดูกค่ะ อืม อืม ร้อน ร้อนมาก อืม จริงๆซื้อแค่ เลือดมาแกงใส่หน่อไม้ก็ได้นะคะ น่าจะอร่อยดีค่ะ เด็กเล่นอยู่ในห้องค่ะ ครับ กลัวร้อนเพื่อนๆ น้องเบาๆลูก อืม ขาไก่ หิวหิวกินเผ็ดเผ็ดมีแรงดีค่ะ ชื่นใจค่ะ น้องเบาๆลูก
ออกมาหาอะไรกิน
น้องมานี่ดิ มาสวัสดีครับก่อน
ทำไมไม่ปิดคลิปแล้ว
ไม่ใช่ ใครใส่เสื้อให้น้องครับ หันหลังดิ หันหลังก่อน ใส่เสื้อเอง เคี้ยวก็ดูกไปเลยค่ะ แซ่บเดีย กินกับขนมจีนต้องแบบให้เผ็ดๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะกินผักได้แบบสะใจหน่อยเนาะ
บานาน่า
อือหือ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังดิไปว่ายน้ำเป็นไงมั่ง ใครร้องไห้
ฮะ
ใครร้องไห้ว่ายน้ำอ่ะ
แก้ม
อืมมาบอก ร้องไห้พอขึ้นรถมาบอกไม่น่าร้องเลย <laughs> สนุก
เออก็น้ำมันลึกก็
ไป ไปแรกๆกลัวสระค่ะ
ใคร
น้อง ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน